นิทานเรื่อง ผู้พิทักษ์เอลโดเรีย สัตว์ในเทพนิยาย แห่งป่าโบราณ บทที่หนึ่ง ป่าโบราณแห่งเอลโดเรียตื่นขึ้น นานมาแล้ว ณ ดินแดนอันถูกลืมเลือน มีป่าโบราณแห่งเอลโดเรีย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ม่านบางๆระหว่างโลกมนุษย์ และโลกเวทมนต์บางเฉียบ ป่าแห่งนี้เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตในตำนาน สัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกป้องสมดุลของธรรมชาติ และเวทมนต์มายาวนานหลายศตวรรษ ในบรรดาผู้พิทักษ์ในตำนาน มีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สามตัว คือ เอลเลเรีย กริฟฟอนปีกเงิน บรานอร์ มังกรพ่นไฟ และซิลฟาเอ นางเงือกน้ำในร่างกวางขาวสง่างาม ผู้พิทักษ์แต่ละตนเป็นตัวแทนแห่งธรรมชาติ ท้องฟ้า เปลวไฟ และสายน้ำ พวกเขาร่วมกันรักษาสมดุล ทำให้ป่าโบราณงดงาม และเวทมนต์ไม่มีวันเลือนหาย บทที่สอง การรวมตัวของผู้พิทักษ์ เช้าวันหนึ่งที่สงบสุข แอลเลเรียโบยบินเหนือยอดไม้ ปีกของเธอส่องประกายใต้แสงอาทิตย์ ทันใดนั้น เงาดำลอยคลุมท้องฟ้า ลมหนาวพัดผ่านป่า แอลเลเรียรู้สึกถึงอันตราย รีบบินไปยังใจกลางเอลโดเรีย ที่ซึ่งบรานอร์นอนขดตัวอยู่บนภูเขาไฟ พ่นควันและเปลวไฟออกมาเบาๆ บรานอร์ ป่ากำลังสั่นสไหว สมดุลถูกคุกคาม เราต้องพบกันโดยเร็ว เธอร้องเรียกเสียงก้อง บรานอร์ลืมตาเปล่งประกายดั่งไฟ ตอบรับและบินไปยังทะเลสาบใหญ่ ที่ซิลฟาเออาศัยอยู่ ซิลฟาเอปรากฏตัวจากผืนน้ำ คำรามของเธอเป็นประกายดั่งแสงจันทร์ ทั้งสามผู้พิทักษ์รู้สึกถึงภัยคุกคาม เวทมนต์กำลังจางหาย สมดุลเปลี่ยนแปลง มีสิ่งมืดมนเกล้าเข้ามาใกล้ พวกเขาสาบานจะปกป้องเอลโดเรียและค้นหาต้นตอแห่งความมืดมนนี้ บทที่สี่ เงาของผู้ถูกลืมเลือน ลึกในป่า ใต้รากไม้โบราณ และซากปรักหักพัง ความชั่วร้ายเก่าแก่ฟื้นคืนชีพ มาลาคา งูเงามืดมน ครั้งหนึ่ง เขาเคยเป็นผู้พิทักษ์ แต่ถูกความริษยาและความกระหายอำนาจครอบงำ ถูกเนรเทศสู่ความมืดมิด มาลาคาเฝ้ารอโอกาสที่จะกลับมา และครองเอลโดเรียอีกครั้ง เงามืดของเขาแผ่ขยายปนเปื้อนดิน และบิดเบือนสิ่งมีชีวิตเป็นปีศาจเงามืด บทที่ ห้า การแสวงหาคริสตัลแห่งแหลกแสง ผู้พิทักษ์ได้รับรู้ว่าต้องหาคริสตัลแห่งแสง ซึ่งซ่อนอยู่ในถ้ำกระซิบลึกใต้ป่า คริสตัลเป็นแก่นแท้ของเวทมนต์ในป่า สามารถฟื้นฟูสมดุล และขับไล่ความมืดได้ การเดินทางเต็มไปด้วยบททดสอบความกล้าหาญ ปัญญา และพละกำลัง บทที่ หก บททดสอบของผู้พิทักษ์ พวกเขาออกเดินทาง ผ่านหุบเขาสะท้อนเสียงที่คำกระซิบทดสอบจิตใจ ซิลฟาเอนำทางผ่านสายน้ำที่ซับซ้อน บรานอใช้เปลวไฟไล่ปีศาจเงามืด แอลเลเรียบินสำรวจและต่อสู้กับสัตว์ปีกปีศาจ มิตรภาพและความสามัคคีของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเอาชนะอุปสรรคที่พยายามทำลายเอลโดเรีย บทที่ เจ็ด การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ในถ้ำกระซิบ มาลาคารอคอย ทอดแสงเงามืด การต่อสู้ดุเดือดเกิดขึ้น แสงและเงาปะทะกัน ผู้พิทักษ์ใช้พลังเวทมนต์และอาวุธล้างความมืด ซิลฟาเอเสียสละเพื่อปกป้องพ้องเพื่อน ร่างกายของเธอกลายเป็นหมอกประกายแสง แอลเลเรียและบรานอรวบรวมพลังคริสตัล ขับไล่มาลาคาสู่นิรันดร์ บทที่ แปด การฟื้นฟูและมรดก ป่าเริ่มกลับมาสดใส วิญญาณซิลฟาเอคอยปกป้องน้ำในป่า แอลเลเรียและบรานอร์สาบานปกป้องเอลโดเรียตลอดไป ตำนานของพวกเขาเตือนใจว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงอยู่ที่ความสามัคคี การเสียสละ และความกล้าหาญในการปกป้องเวทมนต์ที่ผูกพันชีวิตไว้ด้วยกัน จบบริบูรณ์